เอายังสวัสดีครับสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนายแปลกแตกทุกสล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเกมดอกไม้ไฟนะครับเกมของทางค่าย PG นะครับผมเกมนี้เนี่ยก็เล่นยังไงนะครับก็สามารถมาศึกษาวิธีการเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับกดเข้ามาเลยท่านผู้ชมครับ scatter มันเหมือนกระทงเลยท่านผู้ชมครับแล้วก็ตัว Y เนี่ยเป็นดอกไม้ไฟนะครับหัวมังกรนะครับผมนี่ scatter ถ้าได้3อันเราจะได้หมุนฟรี10ครั้งนั่นเองนะครับผมสามารถมาศึกษาวิธีการเล่นได้นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอปรับ bet นะครับเล่นที่ตาละ40 บาทกันละกันนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะกดหมุนไปครับมาดูครับว่าเกมนี้เนี่ยผมจะได้เงินจากมันเท่าไหร่นะครับผมเขาว่าเป็นเกมจากเอ้ย scatter จะมาไหมมาไหมเอ้ยมาไม่มามาอีกไหม มาไหมเนี่ยไม่มาครับท่านผู้ชมครับนึกว่าหมุน2ครั้งนะครับจะได้ scatter เลยนะครับอันนั้นก็โชคดีเกินนะท่านผู้ชมนะ มาดูกันสิครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอกดหมุน auto สัก10ครั้งก็แล้วกันนะครับกดไป10ไป10นะครับนี่อ่ะหมุนครับดูครับหมุน auto 10ครั้งของผมนะครับจะได้อะไรบ้างนะครับ big win จะแตกหรือเปล่านะครับผม <coughs> ใครนะครับที่สนใจอยากเล่นเกมสล็อตดีๆแบบนี้นะครับลิงก์ด้านล่างไปสมัครสมาชิกกันได้เลยนะท่านผู้ชมนะ มาครับ ยังไงยังไง ยังไม่มีอะไรมาเลยนะครับยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยวันนี้แต่ Y เนี่ย Y เยอะนะครับเนี่ยเห็นไหม Y มันจะเรียงกันลงมาอย่างนี้เลยท่านผู้ชมครับเนี่ย อันนี้ big win ครับ big win จริงๆด้วยนะครับผม big win แตกเลยนะครับดูครับว่า เราจะได้เท่าไหร่ big win ครั้งนี้นะครับ 1,116 บาทนั่นเองนะครับผมถือว่าออกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้แค่หมุนแค่ตาละ40นะครับผมทุนผมก็ประมาณ 3,000 นะท่านผู้ชมนะ หมุนตาละ40 บาทนะครับได้ตอนนี้ก็ขึ้นไป 3,800 แล้วนะครับจะเลิกเล่นก็เลิกเล่นได้นะครับผมแต่ผมอยากได้สัก4-5,000เนี่ยก็น่าจะโอเคแล้วนะครับท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ เราก็มารอลุ้นกันนะครับเขาว่าเกมนี้มันแจกนะครับผมก็เชื่อว่าเกมน่าจะแจกนะเพราะมันดูเล่นง่ายมากเลยท่านผู้ชมครับพวก scatter พวกอะไรเนี้ยมันน่าจะออกง่ายอยู่นะครับผมเป็นสล็อตแบบ5x3นะครับผม5ช่องนะครับแนวนอนมี3ช่องนั่นเองนะครับผม ใครที่ไม่เข้าใจอะไรก็สามารถกดไปดูวิธีการเล่นของมันได้นะครับแบบที่ผมกดตอนแรกเลยนะครับผมกดไปที่3ขีดนะครับผมแล้วก็ไปที่ Play Bar ใช่ไหมมันจะมีบอกวิธีการเล่นอยู่นะท่านผู้ชมนะ <coughs> กดหมุนไปเรื่อยๆครับมาครับยังไง จะจบยังไงนะท่านผู้ชมนะตอนนี้เนี่ยเงินผมก็ยังลดไปต่อเนื่องนะครับลดเพิ่มอยู่อย่างนี้แหละท่านผู้ชมครับ ทุน 2,000 เนี่ยไม่เจ๊งแน่นอนนะครับผมสำหรับใครนะครับที่มีทุนน้อยนะครับไม่ต้องถึง 2,000 แบบผมมีทุนแค่100 200 ก็สามารถมาปั่นสล็อตกันได้เลยนะครับผม เกมสล็อตนี่ก็เป็นมิตรกับทุกคนนะครับสำหรับทุกคนที่เล่นเป็นนะ เล่นเป็นในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าแบบโอ้โหเล่นนานนะครับ เล่นชำนาญเล่นเก่งแบบเล่นยังไงก็ได้ อันนี้ไม่ใช่เล่นเก่งนะท่านผู้ชมนะ อันนั้นเขาเรียกไม่เรียกว่าเล่นเป็นนะครับ การเล่นเป็นก็คือแบบว่า เราเล่นนะครับ พอเราได้เราก็พอนะครับ เราไม่ต้องไปโลภมาก เราเสียนะครับ เราก็ต้องเสียแบบว่า มันต้องแบบเอ้ยอันนี้ scatter ไหมเนี่ยมาไหมอะ ยังครับยัง อันนี้ก็ไม่ใช่ครับไม่น่าจะมาแล้วล่ะนะท่านผู้ชมนะดูทรงแล้วนะ โอ้โห scatter 3ช่องไม่มาสักอันเลยนะครับ ก็คือถ้าเล่นเป็นเนี่ยก็คือได้แล้วก็พอนะครับ ไม่ต้องไปโลภมากนะครับ ตั้งเป้าไว้นะครับ ว่าเราจะเอากี่บาทนะครับผมเราเสียได้กี่บาทนะ อันนี้เนี่ย ผมก็แยกทุนเป็น2ก้อนนะครับ คือทุนเอามาเล่นสล็อตแล้วก็ทุนเอาไว้ใช้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะ ผมขอเพิ่ม bet ไปสัก60 บาทกันละกันนะครับผมรู้สึกว่ามันจะ แจกน้อยไปหน่อยนะครับ40 บาทนะท่านผู้ชมนะ ใครที่สนใจครับลิงก์ด้านล่างนะครับรีบๆไปสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับเว็บนี้เนี่ยเขามีแต่เกมบั๊กเท่านั้นท่านผู้ชมครับเล่นยังไงก็ได้นี่ผมแนะนำเกมนี้เลยนะครับเล่นยังไงก็ได้อันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่ายังไงมันก็ต้องได้นะครับมันต้องได้มากกว่า 2,000 อยู่แล้วนะครับอันนี้ผมเชื่อเลยผมจะหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าตังค์ 2,000 นี้มันจะหมดนะครับผมอันนี้คืองบที่ผมจำกัดคือ 2,000 บาทหมดก็คือเลิกนะครับผม แต่มันไม่หมดนะครับผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่หมดเพราะเว็บนี้เนี่ยเขาแจกอยู่แล้วท่านผู้ชมครับ <coughs> ไม่หมดแน่นอนนะครับอันนี้รับประกันได้เลยตั้งแต่แบบที่เคยเล่นกับเว็บนี้มานะครับผม มา เห็นไหมท่านผู้ชมครับได้มา540 บาทคือมันออกง่ายมากนะครับผม เมื่อกี้มันบอกว่ามีหนทางทั้งหมดเท่าไหร่นะมีวิธีการออก273วิธีเหรอหรือยังไง243วิธีนะครับผม ที่เราจะได้ big win นะครับผมถือว่าเยอะนะ <coughs> กดหมุนไปครับยังไง อ่ะอย่างนี้ต้องมาแล้วล่ะ scatter นะครับมาให้กูเหอะนะมาไหมอ่ะ อันสุดท้ายยังไงมาเหอะขอร้องนะโอ้ยไม่มาอีกท่านผู้ชมครับนึกว่าจะมาแล้วนะน่ะ อุ้ยตาย scatter ออกยากเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยเนาะ <coughs> เอาหน่อยดิวะยังไงเนี่ยจะจบยังไง จะแนะนำดีหรือไหมเนี่ยฮะจะแนะนำดีหรือเปล่าอันนี้ต้องมาแล้วล่ะท่านผู้ชมครับ scatter นั่นแหละนั่นแหละโอเคมาอีกไหม มาอีกไหมขออีกอันขออีกอันไหมมาไหม มาไหมเนี่ย ไม่มาแล้วครับโอเคได้3อันได้หมุนฟรี10ครั้งก็โอเคแล้วท่านผู้ชมครับไม่ต้องไปโลภมันมากนะกดสตาร์ทไปเลยครับ เรามาดูกันว่าหมุนฟรี10ครั้งเนี่ยจะได้เงินมาเท่าไหร่อันนี้อะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับนึกว่าจะมีอะไรอ๋อเป็นแบบว่าเหมือนเป็นดอกไม้ไฟโอ้โหได้มา864บาทเลยท่านผู้ชมครับดูครับเนี่ย มันแตกเหมือนดอกไม้ไฟแล้ว big win แตกเลยครับดูครับ ได้มาทั้งหมด 1,404 บาทเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยโอเคว่ะโอเคว่ะ ดูครับเงินตอนนี้ของผมขึ้นไป 4,700 แล้วนะครับ ตอนนี้ 5,100 แล้ว แตกรัวๆนะครับ big win เข้า 2 ตาติดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ อุ้ย big win ครั้งนี้ไปเที่ยวไหร่เนี่ย 1,900 เลยนะครับ 1,980 บาทนะครับผม เหลือหมุนฟรีอีก6ครั้งนะมึงเอ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยไม่เจ๊งเห็นไหมท่านผู้ชมครับ มันจะหลอกให้เรานะครับ แบบว่าเอ้ยจะเสียหรือเปล่า 2,000 นะครับ สุดท้ายมันไม่เสียเว้ย มันจะกลับมาช่วงท้ายแบบนี้นะครับ นี่ 5,204 บาทแล้วนะครับ ตอนนี้ได้เพิ่มจากเดิมมา 2,000 เลยท่านผู้ชมครับ ทุนของผมมี 2,900 ก็ตีเป็น 3,000 เลยก็ได้นะครับ อันนี้ดูครับ ได้มาทั้งหมด 3,474 บาทนะครับ รวมกันทั้งหมด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมกดก่อน รวมไปทั้งหมด 5,204 บาทนะครับ จากเดิม 3,000 บาท เพิ่มขึ้นมา 2,000 บาทเลยท่านผู้ชมครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครนะครับที่สนใจลิงก์ด้านล่างไปสมัครสมาชิกกันได้เลย ต้องรีบๆเลยนะครับ ไม่เชื่อมึงก็ไม่ต้องเล่นนะครับ ถ้าเชื่อแล้วลิงก์ด้านล่างรีบๆไปเลย เกมกำลังบั๊กอยู่นะครับผม โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ